สวัสดีค่ะนะคะ นี่ก็คือบ้านน้องมานะเลยค่ะ กำลังอยู่บนพื้นที่ที่เพิ่นถมไว้เนาะค่ะ ก็โล่งแน่นเนาะค่ะ ใส่ดินลงไปแน่นแน่นแล้วเนาะค่ะ นี่คือบรรยากาศที่คุณครูแมวเหมียว ได้มาบ้านน้องมานะเนาะ มาเบิ่งทางปู่ทางย่าเพิ่นเตรียมการ โอ้ อันนี้สวนยางที่อยู่ด้านข้างเนาะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วนะคะ ถือว่าทำได้ดี ได้เทโค้งเทคานนะคะ เป็นบรรยากาศที่เพิ่นถมที่ไว้ อีกบ่โดนบ่นานก็จะเห็นบ้านหลังงามๆของน้องเกิดขึ้นอยู่บริเวณนี้แหละเนาะค่ะ อันนี้เป็นบ้านของอาผู้เพิ่นเนาะ ด้านหน้า อ่ะ อากาศก็ร้อนเนาะ แสงเจิดจรัส <laughs> มาเบิ่งคุณย่ากะ ตามกันกับคุณย่ามา เอามาเจอน้องมานะ ยืนแท้แล่นะคะ ยืนต้อนรับอยู่เด้อ คุณครูแมวเหมียวก็สวัสดีครับ สุดหล่อมานะ อ้าวเนาะค่ะเนาะ นี่น้องมานะก็ยืนต้อนรับยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้เด้อนะคะ เพิ่นกะที่จอดรถเพิ่นกะโล่งเตียนเนาะ ขับไป มื้อนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรเนาะค่ะ เถียงนาน้อยคอยแฟนเนาะค่ะ ที่เพิ่นมานั่งตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเนาะ คุณครูแมวเหมียวกะมานั่งทับฮอยเพิ่นก็ได้ตัวสัตว์ตรงนี้เนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเถียงนาน้อยคอยแฟนบ้านบักหลามานะเนาะ มีโกพงกอไผ่ บรรยากาศดีๆเนาะคุณย่าเนาะ
ค่ะ
ฝนบ่ตกน้ำบ่ท่วม สบายใจเนาะ บ่ได้ควิดน้ำเข้านา
ถ้ารับตอนนั้นฝนตก น้องปาล์มเก็บหมากกันกระทกโลกให้
เอาบ่ อ้าว เดี๋ยวไปดูน้องปาล์มก่อน โอ้ย ได้ตู้เย็นใหม่ละ ขนตู้เย็นเก่าออกมาแล้วตัวสันนี่เนาะ ใส่ละทางใดล่ะ
อยู่ข้างล่างล่ะค่ะ
เดี๋ยวตามน้องปาล์มไป คุณครูอันเห็นหมากกระทกโลกเพิ่นหล่นเต็มเนาะ แนวมักแนวชอบสั่งเขาเจ้า สวัสดีค่ะ เห็นไหมพี่มานะบอกว่า มาบ้านสวนสวรรค์ไม่เจอใครก็ให้ถ่ายรูปกับน้องปาล์มแทนว่าซั่น <laughs> น้องปาล์ม อาบน้ำแล้วบ่ลูก อาบเย็นหรืออาบเช้านี่ อาบเช้าบ่ อันนี้บ่ทุ่งนาบ่นี่ ป๊าด อันนี้บ่ที่พากันไปเล่นวันนั้นนะ โอ้ โอ้ นาไผล่ะนี่ ป๊าด ลึกแท้ อันนี้ทุ่งนาเนาะ ที่เพิ่นพากันมุดไปตรงนั้นน่ะเนาะลูกเนาะ ไม่ใช่นาพวกเราบ่ลูก หรือนาคนอื่นบ่นี่ น้องปาล์มสวัสดีคนสวยเลยเนาะ เอาละลูก พอได้ละ พอแล้วล่ะเนาะ ได้แล้วล่ะ หมดละบ่ เออ หมากกระทกรกเนาะ คุณครูแมวเหมียวเพิ่นมักกินส้มกินแซว เห็นแล้วก็เพียงสั่นละนะคะ มาด้านหลัง โอ้ย นะคะ มีไก่มีหยังเนาะอยู่ด้านหลังนะคะ โอ้ เพิ่นบ่ได้กิน มันก็เลยหล่นเต็มอยู่ ไก่จิกกินเบิดแล้วนี่เนาะค่ะ โอ้ ทางหลังก็เป็นสวนนั่นนี่เนาะ อยู่สบายเด้อตัวสั่นนี่ มีผักสวนครัวเยอะอยู่เนาะยา โอเคเลยเนาะค่ะ น้องปาล์ม การบ้านเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จจ้ะ
คิดถึงพี่อยู่บ่ลูก
คิดถึง
โอ้ย น่ารักเด้อคนสวยนี่ นางเอก MV คุณครู
ขวดใหญ่คนละขวด ปลาแดกแม่ทิพย์ อย่าลืมครูแม่เหมียวไปบ้านนั่น ฝากอันให้ครูแม่เหมียวเอาไปซิมเบิ่งเด้อ ว่าแซ่บบ่แซ่บบอกแหน่เด้อ ว่าซั่นว่าแซ่บ
เอาบ่
ซอยบุญอันย่าอยู่ว่าซั่นนี่ค่ะ
แม่ทิพย์ใดล่ะคะ
แม่ทิพย์เพิ่นอยู่สว่างบ่ ทั้งสว่างแดนดิน หรือทางใดนี่ล่ะค่ะ ว่าสว่าง
ให้คุณครูแม่เหมียวซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ สิได้ซาได้ลือแม่นบ่ ค่ะ สิได้ซาได้ลือ
ของแม่ทิพย์ค่ะ
แม่ทิพย์
เอามาหกขวด แล้วยายก็คนละขวด ทั้งชมพู่แน่ ร้านค้า
เออ เออ เดี๋ยวครูสิ เป็นตำบักหุ่งบ่หรือเป็นหยัง
ตำบักหุ่งค่ะ
ค่ะ โอ้ ย่าก็ได้ของฝากของต้อนไปให้ทางคุณยาย
ปลากดไปให้คุณยายเพิ่นแกง
ค่ะ
ปลากดกับหน่อไม้
หน่อไม้อีหยังล่ะ
หน่อไม้อันนั้นล่ะค่ะ
อ๋อ ไอ้หยังก่อ
ไอ้นี่ล่ะนี่ค่ะเนี่ย
เอานี่บอกกอที่ว่าแซ่บๆนะ
ค่ะ
เอาของเขาเจ้าคือจะเป็นลำเขียวๆ อันเป็นอันเขียวๆซะ เมื่อนั้นคือเป็นแดงๆ คือเป็นเหลือง
มันเป็นค่ะ มันยาวแล้วมันสิเป็นจังซั่น
อ๋อ
สั้นแล้วมันสิ
โอ้ อันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ
บ่มีหนามเนาะค่ะ
บ่ค่ะ
เอ้า สร้างว่าแถวบ้านนี้
กิมซุง
กิมซุง กิมซุงบ่ เออ ครู เออ แนวมักของคุณครูเนาะ อันนี้ก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้มาอยู่บ้านน้องมานะเนาะ จักหน่อยเพิ่นก็สิปลูกเฮือนตัวเนาะย่าเนาะ
กับเพิ่นว่า กับเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นว่าค่ะ
หลังวันเกิด วันเกิดเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าอันสิมายกเสาโครงหลังคาไว้ อ้าว เพิ่นเว้ากับอาแคท แต่ว่าเพิ่นหาทันได้ว่า แต่ทันได้เว้ากับย่า แต่ว่าย่าเพิ่นเว้านำอาแคท
อ๋อ
อาแคทเลยเว้าให้ฟังเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นค่ะ
แสดงว่าใกล้แล้วเนาะ คันเพิ่นเว้าจังซั่นก็สิแม่นตัว หลังวันเพิ่นก็สิเอาฤกษ์เพิ่น หลังวันเกิด หลังหยังจังซี่เนาะ
ค่ะ ก็สิถ้าพ่อเพิ่น ให้พ่อเพิ่นมาเฮ็ดให้คือเก่าหั่นล่ะค่ะ มันสิจ้างสร้างก็เซฟเงินเนาะค่ะเนาะ ต้องเซฟ
เฮาก็เป็นช่างอยู่ ก็จ้างผู้อื่นมาซอย
ก็สิเฮ็ดหลังบ่ใหญ่ดอก เพิ่นเว้าหลังพอได้อยู่นี่ล่ะ ส่ำเพิ่นหาได้หั่นล่ะเนาะค่ะ
ค่ะ ก็ค่อยๆต่อเติมไป
ค่ะ
เฮ็ดสองชั้นบ่หรือจังจักชั้น
เพิ่นก็สิเฮ็ดชั้นเดียวนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเอาอยู่ง่าย
ๆ ค่ะ
เอาเพราะว่าบ่ต้องเอาใหญ่เอาหยัง เอาส่ำแฮงเฮาบืนได้
จ้ะ คันสิก็บ่เป็นหยัง มันมีพื้นที่อยู่ก็จังค่อยว่าไป คันสองชั้นก็ยกสูงเอาเด้อย่าเด้อ เพื่อหลีกน้ำหลีกท่า
ก็เพิ่นก็สิยกพื้นขึ้นนั่นแหละ
ค่ะ ยกสูงขึ้นมาจักหน่อย ดีใจนำอยู่ดอก เดี๋ยวเขาก็จังเบิ่งความเติบโตของเพิ่นเนาะ ค่ะ ก็อยากให้เพิ่นดังๆ ปังๆ ไปหน้า พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ให้ฮักแพงคือเก่า ให้ฮักแพงหลายกว่าเก่าเนาะ เห็นคุณครูถึงบอกว่าอยากให้เพิ่นน่ะ มาสัมผัสชีวิต มาเห็นบ้านเพิ่น เฮือนเพิ่น
ค่ะ
จังสิได้ฮักแพงเพิ่นขึ้นหลายกว่าเก่า อีหยังที่มันที่จะให้กำลังใจเนาะย่าเนาะ
ค่ะ
อยากให้กำลังใจเนาะค่ะ
ให้กำลังใจหั่นล่ะค่ะ
อันใด
ก็เบิ่งไปหั่นล่ะค่ะ กับเด็กน้อยผู้หนึ่งบ้านๆ เนาะค่ะ ไปสู่ชีวิตก็ หวังเพื่อว่าอยากได้เฮือน อยากได้ทุกอย่างที่เพิ่นได้จากที่เพิ่นมีนั่นแหละ เพิ่นก็สิพยายาม ค่ะ แม่ๆ พ่อๆ ให้มาจังซี่ ก็คือเพิ่นก็สิเอามายกอยู่ดอกค่ะเฮือน แต่ว่าเพิ่นก็คือเว้าแหละเนาะ ยังบ่พร้อม
ค่ะ มันอยากเฮ็ดพอแฮงเนาะ ค่ะ ใจก็อยากเฮ็ดพอแฮง
แต่ยังบ่พร้อม บ่พร้อมก็ยังแบบว่า การเงินนี่แหละค่ะ เงินก็ทันได้ว่าสิหลาย พอสิได้ยกเสร็จสรรพเรียบร้อย ต้องได้ยกโครงหลังคาขึ้นก็ต้องหาไปเรื่อยๆ
โอ้ มันก็หลายเติบเด้ หม่องสำคัญคือยกโครงมุงหลังคานี่ล่ะ บิดส่วนนี้ไปมันก็สิง่ายขึ้น ง่ายขึ้น
ค่อยหาค่อยเก็บไปนี่แหละค่ะ
เนาะ ย่าเนาะ ให้กำลังใจ ฝากพ่อๆ แม่ๆ ให้กำลังใจบักหล่าหั่นล่ะเนาะ อันใด
พ่อๆ แม่ๆ ให้กำลังใจ
อันใดบั่นทอนใจก็อดไว้ซะในใจ
ฮักบักหล่า ฮักด้วยที่โตบักหล่าค่ะ
เออ เนาะค่ะ เนาะ ย่า เอา คุณครูแม่ก็ให้กำลังใจ เดี๋ยวสิออกเมือล่ะค่ะ ขอบคุณเด้อ หมากอันกระทกโลกของหมากของต้อนของฝากของแกงเต็มถุงอาญะเมือแล้วย่าเอ้ย ขอบคุณ
ปลากด อันบ่แม่นปลากดน้อยเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย ตัวใหญ่แท้เนาะค่ะเนาะ
คือว่าเฮ็ดเป็นตอนไว้เรียบร้อย เอาไปฝากไปให้คุณยายกับคุณครูแม่เหมียว
ค่ะ คุณจะเฮ็ดจั่งใดล่ะกินบาดนี้ ต้มบ่ แกงบ่
แกง นึ่ง ก็แยกเป็นสองถุง โอ้ย อันนี้พริก เอาพริกให้พริกค่ะ นี่บ่ได้เบิ่งปลานิล
มันหน่อยๆ คนหนึ่งบ่ต้องเอาหลายก็ได้เด้ เอาคืนไว้ซะ ลางอันก็ได้ มันสิบ่มีอันยากผู้อัน
อันนี้ปลานิลเขื่อนเด้อค่ะเด้อ
โอ้
อยากให้ไปซิมเบิ่งปลาเขื่อนน้ำพุงอันนี้
อ๋อ ค่ะ
ปลาเขื่อนน้ำพุงทั้งสองอันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไปขายในแถวเมืองสกลเขาว่าปลาเขื่อนนี่แซ่บเด้อค่ะ
ค่ะ
เอาไปซิมเบิ่ง
ค่ะ คุณย่าขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ฝากไปให้คุณยายเด้อ กับคุณครู
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ